และในที่สุดแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นการปรากฏตัวครั้งแรกหลังจากห่างไปนะคะ ถามว่าทำไมถึงปรากฏตัว เพราะว่าหาช่องทางหนีไม่ได้ ทำไมถึงยังไม่ไปขอวีซ่าไปตั้ง3รอบแล้วศาลไม่ให้ เพราะฉะนั้นไปแบบดีๆไปไม่ได้ จากนั้นปุ๊บหาทุกช่องแล้ว ปรากฏว่าโดนปิดทุกช่องเหมือนกัน ล่าสุดก็เลยไฟกับกอรมนไงทำไมล่ะก็กอรมนมันกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นการรักษาความมั่นคงภายในก็คือแปลว่าไม่ว่าจะเป็นทหารบกทหารเรือทหารอากาศทหารอะไรก็ตามแต่ภายในประเทศนี้ ถ้าเกิดว่ามีนัก ผู้ต้องหาคดี112หนีก็ต้องจับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีผู้ต้องหา112ถ้าศาลไม่อนุญาตให้ออกนอกประเทศก็ไม่สามารถออกไปได้ เพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าเกิดไปที่ไหนก็ต้องจับเห็นหน้าเหลี่ยมๆปุ๊บจับเลยระวังนะใครต่อไปเนี้ยถ้าเกิดใครหน้าเหลี่ยมๆกูแนะนำว่าให้ไปฉีดโบท็อกซ์ซะทำไมล่ะฉีดให้หน้าเรียวๆคางแหลมๆเพราะว่าตอนนี้เขามอนิเตอร์กันหมดทุกระยะ2ศอกใครหน้าเหลี่ยมแม่งจับหมดจับไว้ก่อน จับไว้ก่อนจับไว้ก่อนใครหน้าเหลี่ยมจับไว้ก่อน เพราะฉะนั้นใครก็ตามแต่ที่เกิดหน้ามึงออกมาเหลี่ยมๆมึงไปฉีดโบท็อกซ์ไว้ก่อนเลยนะทำไมล่ะเพราะว่าบรรดาพวกความมั่นคงภายในอะกอรมนไงล่าสุดเธอรู้ยังว่าทำไมเขาซัดกอรมนทำไมเขาถึงซัดกอรมนบอกว่าจะตัดงบกอรมนตัดงบ 7,000 นั้นกอรมนตกกอรมนมันแย่เธอรู้ไหมทำไมเขาซัด เพราะกอรมนมันคือกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน และคนที่ใหญ่ที่สุดในกอรมนรองมาจากนายกรัฐมนตรีซึ่งไม่รู้สี่รู้แปดนั่นก็คือผู้บัญชาการทหารบก และผู้บัญชาการทหารอยู่ตรงนั้นหมดเลยกอรมนและสำคัญที่สุดในโครงสร้างกอรมนก็จะมีข้าราชการกระทรวงมหาดไทยทัพบกทัพเรือตำรวจอยู่ตรงนั้นหมดเลยกอรมนกอรมนคือ องค์คพยพของราชการไทยในการรักษาความมั่นคงภายในจ้า ทำไมถึงไฟกับกอรมนก็เพราะกอรมนนั่นแหละ เขาปิดทุกช่องประตูออกไง ปิดทุกช่องประตูออก คุณต้องไปติดคุกคุณออกไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นคุณจะต้องไปติดคุก อีพวกควายแดงก็มีการสร้างไวรัลบอกว่านี่ไงเขาไม่ได้ไปไหนนี่ไงมีคนปล่อยข่าวลือนี่ไงมีคนปล่อยข่าวบอกว่าหนีไปทางนั้นหนีไปทางนี้นี่ไงมีคนปล่อยข่าวลือบอกว่าไปทางจันทบุรีไปอยู่กับลูกที่อังกฤษลูกเอาไปส่งนี่ไงขดตัวใส่ในกระเป๋านะเครื่องบินลูกไปที่อังกฤษนี่ไงมีคนปล่อยข่าวทั้งหมดเป็น fake news มีการปล่อยข่าวมึงไปไม่ได้ต่างหากเรามึงไม่ใช่มึงจะไม่ไป <laughs> มึงไปไม่ได้ คุณได้พยายามแล้วแต่คุณไปไม่ได้คุณพยายามจะหาเรือแล้วแต่ไม่มีใครรับคุณพยายามจะไปแล้วแต่คุณไปไม่ได้คุณพยายามจะไปดอนเมืองเพื่อที่จะเปิดน่านฟ้าแต่ว่าทหารอากาศไม่ให้ขึ้นเพราะทุกที่มีกล้องวงจรปิด ยกเว้นที่เดียวที่ไม่มีคือชั้น14ของโรงพยาบาลตำรวจ ดังนั้นเมื่อทุกที่มีกล้องวงจรปิดถ้าเกิดหน้าสี่เหลี่ยมไปขึ้นเรือที่ไหนขึ้นรถที่ไหนออกรูไหนประตูใดขึ้นเครื่องบินตรงสนามใคร บรรดาผู้บริหารสูงสุดของสนามนั้นๆของสถานที่นั้นๆเขาจะต้องรับผิดชอบไงมาตรา157ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ไม่ควบคุมตัวนักโทษคดี112ซะด้วย คดี112จ้ะนี่ดูปากโมลี่นะจ๊ะเป็นนักโทษคดี112ที่ต้องคดีและตอนนี้ไต่สวนจนเสร็จแล้วและกำลังจะต้องฟังคำพิพากษาในเดือนกรกฎาคมนี้ ดังนั้นแต่ว่า ไม่เกี่ยวกันกับวันที่13มิถุนายนที่จะถึง แต่เดือนกรกฎาคมนักโทษ112ต้องรอฟังคำพิพากษาก่อนค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด คนหน้าเหลี่ยมหนีไปช่องใด ทหารช่องนั้นต้องรับผิดชอบถ้าเกิดหนีไปทางชายแดนสระแก้วผู้เป็นแม่ทัพภาคที่2ต้องรับผิดชอบผู้การสระแก้วต้องรับผิดชอบ ผู้บัญชาการตำรวจจะต้องรับผิดชอบ ถ้าหนีไปทางฝั่งทหารทางฝั่งทะเลไทยทหารเรือต้องรับผิดชอบกอรมนมีทหารเรืออยู่ในโครงสร้างคุณต้องรับผิดชอบ ถ้าหนีไปในน่านฟ้าทหารอากาศก็ต้องรับผิดชอบ ขึ้นตรงไหนก็ไม่ได้จ้ะเพราะกอรมน กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรเป็นคนมอนิเตอร์ไว้ทั้งหมดค่ะไปไม่ได้ ไม่มีวีซ่าให้หนีจ้าตอนอียิ่งย้วยแซ่อวยเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเพราะว่ามี ถ้ามีนายพลตัวป้อมๆเตี้ยๆคนหนึ่งอ่ะปล่อยให้หนีหรอกมันถึงหนีไปได้ แต่นี่ไม่มีนายพลคนไหนปล่อยให้หนีได้จ้าเพราะคดีที่โดนคือคดี112หนีไม่ได้จะต้องอยู่ติดคุกก่อนโอเคนะจ๊ะจบไหมชัดไหมฟังดร.มาริกาแล้วครบชัดจัดเต็มไหม ครบไหมครบไหมคะครบถ้วนไหมคะอ่ะครบถ้วนแล้วกด1ค่ะใครฟังดร.มาริกาเสร็จแล้วเข้าใจแจ่มแจ้งแดงแจ๋ครบถ้วนเข้าใจแจ่มแจ้งแดงแจ๋กด1มาค่ะกด1มาค่ะ แหมทำเป็นพูดนั่นพูดนี่อ่ะเดี๋ยวรอบต่อไปเราจะคุยกันเรื่องเกี่ยวกับแพทยสภาที่โดนอัดวันนี้เดี๋ยวฉันจะไปดูค่ะว่าแพทย์เขาจะอัดกลับยังไง